พูดคุยสันติสุขเพื่อแก้ปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ห้าที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคมที่ผ่านมาคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ได้ถอดบทเรียนการลดความรุนแรงร่วมกันนะคะในช่วงของเดือนถือศีลอดโดยได้เห็นพ้องต้องกันในการลดความรุนแรงอย่างเป็นระบบและยั่งยืนส่วนการวิสามัญฆาตกรรมผู้เห็นต่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้ถูกหยิบยกมาหารือค่ะ การลดความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในเดือนถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนช่วงวันที่สามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นหัวข้อหลักที่คณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หยิบยกขึ้นมาถอดบทเรียนระหว่างการประชุมเต็มคณะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ หัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยระบุว่าทั้งสองฝ่ายมีความคิดเห็นที่สอดคล้องว่าการริเริ่มรอมฎอนสันติเป็นก้าวสำคัญในการยุติความรุนแรงและมุ่งมั่นที่จะต่อยอดเพื่อนำไปสู่การขยายผลความร่วมมือที่เข้มข้นเป็นระบบและยั่งยืนมากขึ้น คณะพูดคุยฝ่ายไทยยังได้ยื่นข้อเสนอการลดความรุนแรงชั่วคราวและการริเริ่มปรึกษาหารือกับประชาชนในพื้นที่ให้ บี อาร์ เอ็น ได้พิจารณา โดยกำหนดกรอบมาตรการและกลไกการปฏิบัติงานร่วมกันในรูปแบบที่ครอบคลุมและชัดเจนเพื่อให้สันติสุขและสอดรับกับข้อเสนอของชาวไทยพุทธในพื้นที่ที่ส่งมายังคณะพูดคุยที่ต้องการเห็นการลดความรุนแรงตลอดเข้าพรรษา ขณะที่ฝ่าย บี อาร์ เอ็น ได้นำเสนอร่างเอกสารแนวคิดการลดความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้และร่างเอกสารแนวคิดเกี่ยวกับการจัดเวทีปรึกษาหารือกับประชาชนในพื้นที่มาให้คณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยได้พิจารณา และถึงแม้ร่างกฎหมายต่างๆของทั้งสองฝ่ายจะมีความแตกต่างในเรื่องถ้อยคำรายละเอียดปลีกย่อยแต่ก็มีความสอดคล้องในหลายประการทั้งในแง่เป้าประสงค์หลักการกลไกการดำเนินการเช่นตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น ต้องการบรรลุถึงการลดความรุนแรงทุกรูปแบบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในระยะยาวและยั่งยืนพร้อมกับการจัดเวทีหารือกับประชาชนในพื้นที่อย่างเปิดกว้าง ทั้งสองฝ่ายตระหนักร่วมกันถึงความจำเป็นที่ต้องจัดทำกลไกการติดตามสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สามารถติดตามและรายงานเหตุความรุนแรงได้อย่างแม่นยำและเป็นกลางค่ะ
ในช่วงก่อนที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงดังกล่าว คณะพูดคุยและกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสอดคล้องกับข้อแนะนำของผู้อำนวยความสะดวก ซึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่
อย่างไรก็ตามปฏิบัติการปิดล้อมและปะทะจนนำไปสู่การวิสามัญฆาตกรรมกลุ่มผู้คิดต่างหลายคนในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือค่ะเช่นเดียวกับการก่อเหตุรุนแรงของกลุ่มพูโลใหม่ในช่วงเดือนรอมฎอนทางคณะพูดคุยไม่ได้ปิดกั้นกลุ่มอื่นแต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดและจังหวะและเวลาที่เหมาะสมค่ะ